ยาย
โอ้โห โอ้ยแป้นจะแตก
สวัสดียาย
โอ้ยเออวันนี้ไว้พระ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายถามจริงอะฉันจำยายได้ไหม
เอาจะไม่รู้มึงเหรอ ไอ้นี่ดิ
ฉัน ฉันล้อเล่นฉันไอ้หลุยไง
ไอ้หลุย
ฉันเองฉันเอง
โอ้ ไอ้หลุย
จ้า
หลุยไหนวะ
เอา หลุยลูกตาดมไงที่ประกอบบ้านที่อยู่หลังวัดอะยาย
หลุยลูกตาดม
ใช่
ตาดมที่เมียเยอะๆนะ
นั่นแหละนะพ่อฉันเองเออ
เออ เฮ้ยได้ข่าวว่าพ่อมึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยายไอ้ที่ตายนะแม่ฉันพ่อฉันยังอยู่
ฮะ โอ้ที่อยู่หลังวัด
ใช่ฉันเอง
ตอนเด็กๆเองมันเกเรนี่หว่า
โอ้อย่างนั้นมันเด็กๆยาย
ตีหัวหมาด่าแม่เด็ก โอ้ยเวรมึงร้ายจริงๆโตขึ้นไม่น่าจะเจริญรุ่งเรืองหรอก
โอ้ยาย
คนอย่างมึงเนี่ยมึงทำเวรไว้เยอะอะหนอ
โอ้โหนี่ยาย
ฮะ
นี่นี่จะทักนี่จะมาด่ามาแช่งฉันเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ตอนเด็กๆเองก็เจอข้าทีไรมาขอตังค์ทุกทีวันนี้ไม่มีนะเว้ย
โอ้ยจะไม่ต้องมาขอยายแล้วตอนนี้ฉันสบายแล้ว
ได้ข่าวเองไปอยู่กรุงเทพเนี่ย
ใช่ฉันไปอยู่กรุงเทพโอ้แต่ยาย
เออ
คนเราในชีวิตมันไม่แน่ตอนไปอยู่กรุงเทพแรกๆก็ลำบาก
เออลำบากเลยแล้วตอนนี้
เออ ก็ยังลำบากเหมือนเดิมมาแหละ
โอ้ยสงสัยคนอย่างมึงเจริญยาก
ยายแต่ตอนนี้ฉันก็เก็บเงินเก็บทองได้ก้อนหนึ่งคนเราอ่ะพอไปอยู่ที่อื่นนานๆมันก็นึกถึงบ้านใช่ไหมล่ะฉันก็เลยเก็บเงินก้อนหนึ่งก็เลยจะมาเปิดกิจการแถวบ้านเรานี่แหละ
ฮะ เออ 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 เอ้ยเก็บกินได้ก้อนหนึ่ง
ได้เปิดกิจการเป็นของตัวเองเปิดร้านนะยาย
เออทำมาหากินซะมั่งไอ้ไอ้เรื่องทำตัวเละเทะนี่มึงเลิกได้แล้วไอ้หนู
อ๋ออ๋อฉันเลิกแล้วยายตอนนี้เปิดร้านแล้ว
เออเออดีดี
เออว่า ว่างๆยายมาอุดหนุนร้านฉันบ้างนะ
เอ้ยข้าเห็นเองมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จ้า
ไอ้หนูมันทิ้งกันไม่ลงหรอก
จ้าขอบคุณมากเลยยาย
แต่ดมก็ข้าก็สนิทกัน
จ้าจ้า
เออเออเออเองทำอะไรเองมีอะไรเองบอกยาย
อะ
เดี๋ยวยายช่วยยายอุดหนุนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะอุดหนุนกิจการฉันเนี่ยนะ
ฮะ เออ
ยายพูดเองนะ
เอางี้ดีกว่าถ้าหากว่าข้าพูดไม่จริงนะเองไม่ต้องมานับถือข้าแล้วให้ฟ้าผ่าข้าเลยก็ได้
ยายพูดเองนะ
เออที่ว่า
เอางี้นี่อย่างนั้นวันนี้ยายช่วยอุดหนุนฉันเลยแต่ต้องเปิดร้านเนี่ยยังไม่มีใครซื้อของฉันเลยอะ
พี่ไอ้นี่ โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยายช่วยช่วยมาตั้งแต่เด็กยังช่วยได้ทำไมตอนนี้ช่วยอุดหนุน้ไม่ได้วะ
โอ ยขอบคุณยายมากเลยยายเชิญที่ร้านเลยครับยายมามาไปเข้าร้านฉันเลยมามานี่แหละร้านฉันอยู่นี่แหละยายมามามา
ไอ้หลุยไอ้ ไอ้นี่นี่
เอา ยายมาดิ ยายมานี่มานี่มานี่ เอ้า ยายงงอะไรเนี่ยทำไมยายไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจกับฉันไปด้วยอ่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้หลุย
ฮะ
นี่มึงพามาศาลาปกทำไมเนี่ย
สารา
นี่มันศาลาธรรมสังเวชไปเลยเฮ้ย
ไม่ใช่ยายนี่แหละกิจการนี่แหละร้านฉันเอง
เหรอ
จ้า
เออ ร้านเองเหรอ
เอาร้านฉันเองนี่ลงทุนเองเลยนะยาย
เออขอให้กิจการรุ่งเรืองได้หลุยนะ
จ้าขอบคุณจ้ายายจ้า ยายจะไปไหนล่ะ
อะไรกูมีธุระ
ยายรับปากฉันด้วยนะว่ายายเนี่ยจะอุดหนุนใช่ไงนี่เอางี้ยายซื้อโรงฉันสักโรงนะเดี๋ยวฉันลดให้พิเศษเลยเฉพาะยายว่าถือว่าเป็นคนมีบุญคุณกับฉันตอนเด็ก
ฮะ อ๋อให้มาอุดหนุนเอง
ใช่เอาก็ยายพูดเองอะ
ซื้อลงไป
อ่ะ
แล้วกูจะไปซื้อไปทำไมล่ะ
เอาก็ซื้อไปนอนสิ
อ้าว บ้านกูมีนอน
ไม่ใช่เวลายายตายยายจะได้มีโลงใส่ไง
เอาตอนนี้กูยังไม่ตายอ่ะ
เอายายก็เลือกไว้ก่อนที่แบบคนจีนก็ไปทำฮวงซุยยายก็ซื้อโลงรอไว้ก่อนนี่เขียนใบจองเสร็จปุ๊บเขียนชื่อยายติดเลย
เนี่ยกูไม่ใช่คนจีนตอนกูตายก่อนนะกูมาซื้อ
แล้วเวลายายตายใครจะมาซื้อให้ยายนะเอางี้ยายจองไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันจัดโปรโมเตอร์ให้นะ
โปรโมชั่น
เออโปรโมชั่นให้นะยายเลือกเลยยายจะลงไหนนี่โรงนี้นะสวยมากนี่เขาเรียกงาน handmade นี่งานมือเลยนะยายติดประดับประดอยนี่ไม้นี่เป็นไม้สักทอง
ติดไฟเปล่า
โอ้โหข้างในติดแอร์ด้วยอย่าว่าแต่ติดไฟเลยข้างในติดแอร์
เฮ้ย ติดแอร์ด้วย
ใช่
แล้วเลี้ยงอาหารด้วยเปล่า
มีโต๊ะจีนนะจัดงานให้ยายอย่างยิ่งใหญ่เลย
แล้วใส่ซองให้ด้วยป่ะ
เพราะต้องใส่สิ
โอ้
โต๊ะจีนร้อยห้าสิบโต๊ะ
เฮ้ย
สามแสนห้ายาย
โอ้โห
เดี๋ยวจัดให้เรียบร้อยเลย
สามแสนห้า
ใช่
เฮ้ยสักสองแสนไม่ได้เหรอ
โอ้ยไม่ได้หรอกยายโหต้นทุนมันสูงนะไหนจะค่าศาลาอีกไหนจะค่าโต๊ะจีนอีกนะ
จะบ้าเหรอ
เอาเอาละ
จะบ้าไงกูยังไม่ตาย
เอาก็ยายก็ตายซะสิ
โอ้โหไอ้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 รวย
อะไร
ข้านะเป็นผู้ใหญ่ข้าโตแล้วนะ
ใช่ใช่ยายรับปากฉันเอง
เออครับพูดไว้แล้วว่าถ้าข้าไม่อุดหนุนเองเนี่ยเองไม่ต้องมานับถือข้า
ใช่
ให้ฟ้าผ่าข้า
เออ
ถ้างั้นมึงไม่ต้องมานับถือกู
อ่าแต่เยอะยายอย่าลืมเรื่องฟ้าผ่ายายยังติดฟ้าผ่าอยู่
อ่า
เออยายต้องซื้อฉันโลงนึงเอาเอานี่ก็ได้เอาเอาถูกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
อะไร
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อ๋ออันนี้ถูกหน่อยอันนี้สามแสนห้าอันนี้สองหมื่นห้า
ไม่เอาลายกระหนก
หมื่นห้า
ไอ้ข้างล่างฐานไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาฐานด้วยเหรอ
เออ
เหลือหมื่นเดียว
เนี่ยไอ้สีขาวไม่ต้องทา
เหลือแปดพันนะ
ฝาไม่เอา
ฝาไม่เอาเหลือสี่พันนะ
โลงกูก็ไม่เอากูไม่เอากูยังไม่ตาย
เอายาย เอายาย
กูยังไม่ตาย
โอ้ย โอ้โห เอายายโดนฟ้าผ่าจริงด้วยเอาแล้วโอ้ยายโอ้ยายไม่น่าไปสาบานเลยเฮ้ยพวกเราเฮ้ยเตรียมลงเฮ้ยยายตายแล้วเร็วเตรียมลง
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ